วิธีปิดไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเรากำลังติดตามใครบ้าง บางคนอาจติดตามแฟนเก่า บางคนอาจติดตามคนที่เราแอบชอบ แต่ไม่อยากให้คนอื่นรู้ช่องที่ไม่ได้ปิดไว้มันจะเข้ามาดูได้ว่าเขากำลังติดตามใครบ้าง ที่พวกเราปิดไปพร้อมกันเมื่อกี้นี้มันกดเข้าดูได้อยู่ไหมนะครับ ก็เราจะติดตามใครอ่ะทำไมต้องรู้ด้วย จริงป่ะ สำหรับชาว TikTok นะครับ วิธีปิดไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเรากำลังติดตามใครบ้าง บางคนอาจติดตามแฟนเก่า บางคนอาจติดตามคนที่เราแอบชอบ แต่ไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเรากำลังติดตามเขาอยู่ มีวิธีปิดง่ายๆ หรือชาวเน็ตบางคนนะครับกำลังติดตาม ID เซ็กซี่ขี้เล่นเป็นกันเอง <laughs> โอ้ยแล้วเราไม่อยากให้คนอื่นรู้นะครับ ว่าเรากำลังติดตาม ID ประเภทนี้อยู่ หรือเป็น ID ที่เป็นส่วนตัวของเรานะครับ คลิปนี้มีวิธีปิดง่ายๆเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อยากรู้กันแล้วใช่ไหม แต่ก่อนอื่นหมุนโทรศัพท์เป็นแนวตั้ง จิ้มปุ่มติดตาม แล้วไปดูกันเลย สวัสดีครับพูดจาประสาอาร์ตครับ สำหรับผู้ใช้ TikTok นะครับ คลิปนี้พี่อาร์ตจะมาเล่าวิธีปิดไม่ให้คนอื่นเห็นว่า ID ของเรากำลังติดตามใครอยู่บ้าง โอ้ย ก็เราจะติดตามใครอ่ะทำไมต้องรู้ด้วย จริงป่ะ มาดูวิธีปิดกัน อันดับแรกนะครับ เราเข้าไปดู TikTok เอาช่องของพี่อาร์ตจะทำเป็น demo ให้พวกเราดูเนาะว่ามันปิดแล้วยังไงนะครับ เอาเป็นตอนยังไม่ปิดก่อน ตอนยังไม่ปิดถ้าเกิดมันจะขึ้นข้างๆนี้เห็นไหม อันนี้พี่อาร์ตใช้ iPhone 14 เนาะ เราลองกดที่กำลังติดตามนะครับ ตอนนี้คือพี่อาร์ตติดตามอยู่ 2 คน จิ้มเข้าไป เดี๋ยวอันนี้มันจะดูได้นะครับ ช่องที่ไม่ได้ปิดไว้ มันจะเข้ามาดูได้ว่าเขากำลังติดตามใครบ้างเนาะ ทีนี้ไปดูวิธีปิดกัน โอเค ทีนี้กลับมาที่ ID ของเรานะครับ ไปที่เครื่องของเราเลยนะ ที่ลง TikTok ไว้นะครับ ไปที่เมนูโปรไฟล์ด้านล่างนะครับ ที่เป็นรูปคนหัวเบ่งนะครับ จิ้มไปเลย มันจะเห็นหน้าแบบข้างๆนี้นะครับ ทุกคนเข้าไปที่แฮมเบอร์เกอร์เมนูด้านบนนะครับ ที่เป็นรูปขีด3ขีดจิ้มเลยครับ ด้านล่างนะครับ มีเมนูโผล่ขึ้นมานะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ จิ้มเลย เข้ามาแล้วนะครับ เข้าไปที่เมนูที่เป็นรูปความเป็นส่วนตัวที่เป็นรูปกุญแจนะครับ จิ้มเลยครับ โอเค หาเมนูที่ชื่อว่ารายชื่อผู้ที่กำลังติดตามนะครับ จิ้มเข้าไปเลยที่เป็นรูปคนหลายๆคนนะครับ ตอนแรกค่าเริ่มต้น ID ของทุกคนอ่ะ มันจะถูก ตั้งไว้ว่าให้เห็นทุกคนนะครับ เปลี่ยนเป็นเฉพาะฉัน แค่นี้ครับ ปิดไปเลย แค่นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเทสดูว่าเราจะดูว่า ID เนี้ยกำลังติดตามใครอยู่บ้าง กดดูได้ไหมนะครับ เดี๋ยวกลับไปที่ iPhone 14 กัน ทีนี้เรามาดูช่อง ArtArtBerry ใน TikTok นะครับว่าที่พวกเราปิดไปพร้อมกันเมื่อกี้นี้มันกดเข้าดูได้อยู่ไหมนะครับ อันนี้พี่อาร์ตอยู่ที่ iPhone 14 คือเป็นเครื่องข้างนอกที่กำลังจะเข้ามาดู ID ของพี่อาร์ตนะ ไปที่โปรไฟล์พูดจาภาษาอาร์ตแบบข้างๆนี้เลยนะครับ ก็ลองเข้าไปดูว่า คนที่กำลังติดตามที่ปิดไว้อะปิดไว้หรือยังจิ้มเลยครับ มันจะขึ้นว่ารายชื่อผู้ที่กำลังติดตามของผู้ใช้รายนี้นะครับ เป็นแบบส่วนตัวคือปิดไม่ให้เห็น ไม่ต้องมารู้ว่าช่องนี้กำลังติดตามใคร โอเคป่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ง่ายไหม เพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะปิดไม่ให้คนอื่นมารู้นะครับว่า ID ใน TikTok ของเราอ่ะกำลังติดตามช่องไหนอยู่ บางทีอาจจะเป็นช่องส่วนตัวไม่อยากให้ใครรู้ บางทีอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเราจริงๆ ปิดไปเลย ไม่ต้องเปิดไว้หรอก ใครมีคำถามนะครับ คอมเมนต์ถามพี่อาร์ตด้านล่างได้เลยนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย